สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ห้องเรียนครูส้มนะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องมาตราตัวสะกดค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่ามาตราตัวสะกดมีทั้งหมดกี่มาตราคะ นักเรียนลองเดาดูสิคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปฟังเฉลยพร้อมๆกันค่ะ ไปฟังเฉลยกันเลย
นักเรียนเดาถูกกันไหมคะ มาตราตัวสะกดมีทั้งหมด 9 มาตราค่ะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นมาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดและมาตราตัวสะกดที่ไม่มีตัวสะกดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่มาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดก่อนนะคะ ซึ่งได้แก่ แม่กง แม่กล แม่กม แม่เกย แม่เกว แม่กก แม่กด แม่กก และแม่สุดท้ายคือมาตราที่ไม่มีตัวสะกดค่ะ ได้แก่แม่กอกานั่นเองค่ะ
มาตราแรกที่เราจะมาทบทวนกันนะคะ ก็คือมาตราแม่กงค่ะ มาตราแม่กงตัวสะกดก็คืององูนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่า โกงกาง แมงป่อง มาต่อกันที่มาตราแม่กลเลยค่ะเด็กๆ มาตราแม่กลนะคะ จะประกอบไปด้วย ทั้งตัวสะกดที่ตรงมาตราและไม่ตรงมาตรานะคะ ได้แก่ นอหนู ยอหญิง นอเณร รอเรือ ลอลิง และลอจุฬาค่ะ ตัวอย่างคำนะคะ ดิน บุญคุณ การงาน บันดาล วาน ถัดมาที่มาตราแม่กมค่ะนักเรียน มาตราแม่กมจะมีตัวสะกดที่ตรงมาตราตัวเดียวก็คือตัวมอม้านะคะ ตัวอย่างคำได้แก่ ยิ้มแย้ม ชมรม มาตราต่อมาค่ะ คือมาตราแม่เกย ตัวสะกดก็คือยอยักษ์นะคะนักเรียน ตัวอย่างคำได้แก่ กล้วย ย่อยสลาย มาตราต่อมาค่ะก็คือมาตราแม่เกิลนะคะ มีตัวสะกดที่ตรงมาตราตัวเดียวก็คือตัววอแหวนนะคะนักเรียน ตัวอย่างคำค่ะ ข้าวเหนียว เกี่ยวข้าว มาต่อกันที่มาตราแม่กกค่ะ มาตราแม่กกสะกดด้วยกอไก่และตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราอีก3ตัวค่ะ ก็คือขอไข่ คอควาย คอละฆัง มาฟังตัวอย่างกันนะคะ คำแรก ปลูกผัก สุนัข โรค เมฆ มาต่อกันที่มาตราแม่กดค่ะเด็กๆ มาตราแม่กดเป็นมาตราที่มีตัวสะกดที่ตรงมาตราและไม่ตรงมาตรามากที่สุดเลยค่ะนักเรียน ซึ่งประกอบไปด้วยตัวสะกดทั้งหมด 18 ตัวนะคะ ได้แก่ ดอเด็ก จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤๅษี และสอเสือค่ะนักเรียน ตัวอย่างคำคำแรกนะคะ สะกดด้วยดอเด็ก มด ราชกิจ ท่อก๊าซ กฎกติกา ปรากฏ อิฐ พญาครุฑ วัฒนา สัตว์ รถ บทบาท ปฏิเสธ ประกาศ ยาพิษ โอกาส มาตราต่อมานะคะก็คือมาตราแม่กบ มาตราแม่กบจะประกอบไปด้วยตัวสะกดที่ตรงมาตราและไม่ตรงมาตราจำนวน 5 ตัวนะคะ ได้แก่ บอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภาค่ะ ตัวอย่างคำแรกนะคะ เงียบกริบ รูปภาพ ยีราฟ มีลาภ มาถึงมาตราสุดท้ายกันแล้วค่ะเด็กๆก็คือมาตราแม่กอกานะคะ ให้จำไว้ว่ามาตราแม่กอกาไม่มีตัวสะกดค่ะ ตัวอย่างคำนะคะได้แก่ ปา ลำพู แม่ ชัยโย ปูแสม
ค่ะนักเรียนหลังจากที่เราเรียนกันเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนเราจะไปเล่นเกมเพื่อทบทวนความรู้ค่ะ วันนี้ครูส้มมีเกมตีตัวตุ่นมาให้นักเรียนลองเล่นนะคะ เดี๋ยวนักเรียนเข้าไปตามลิงก์ที่คุณครูส่งให้หรือดูที่ใต้คลิปนี้ก็ได้ค่ะ
ชื่อเกมว่ามาตราตัวสะกดแม่กดห้องเรียนครูส้มนะคะ อันดับแรกให้นักเรียนกรอกชื่อและนามสกุลของตนเองเลยค่ะ เมื่อกรอกชื่อและนามสกุลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดปุ่ม เริ่มค่ะ กดปุ่มเริ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือในโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของบางคนนะคะ จะเป็นปุ่มเขียนว่า start เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ให้สังเกตว่าจะเป็นสีฟ้านะ เมื่อมาถึงหน้าต่างเขาบอกว่าตีตัวตุ่นที่เป็นมาตราแม่กด อันไหนเป็นแม่กดตีเลย อันนี้เราตีเพื่อเริ่มนะคะ ถัดไปจะเป็นด่านแรกทั้งหมดจะมี5ด่านนะลูก ลองตีซิ เมื่อเราผ่านด่านที่1ก็จะเลื่อนไปยังด่านถัดไปนะคะ ระดับที่2 ดูดีๆนะ เป็นแม่กดเท่านั้นนะลูก เดี๋ยวครูจะลองคิดแบบกดผิดเห็นไหมคะ ถ้าเรากดผิดตัวตุ่นมันก็จะอยู่นิ่งเลย แล้วจะไม่มีตัวไหนออกมาอีก ประกาศ ลองกดผิดอีกครั้งหนึ่ง เป็นไงคะ ตัวตุ่นจะไม่ออกมาเลย จะค้างไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูขอข้ามไปตอนจบเลยนะ ค่ะนักเรียนมาถึงตอนจบของเกมแล้วค่ะ เมื่อเราเล่นครบ 5 ด่านแล้ว มันก็จะมีช่องสีดำๆแสดงขึ้นมา เพื่อโชว์คะแนนที่เราได้นะคะ แล้วก็จะมี ปุ่มให้เรา กดว่าแสดงคำตอบหรือเริ่มใหม่ ถ้าใครที่ตอบไม่ค่อยได้ ครูก็จะแนะนำให้กดแสดงคำตอบดูนะคะ แล้วก็ลองอ่านทบทวนดูซิว่าคำไหนที่เราไม่แน่ใจหรือว่าเราไม่ได้นะคะ ด้านข้างมันจะเลื่อนลงมาได้อีกนะ ลองอ่านดูอ่านจนเราจำขึ้นใจเลย แล้วให้ย้อนกลับไปเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งดูซิว่าคะแนนเราจะเพิ่มมากว่าเดิมไหม